ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอซาอุอย่าหวัง หงส์ปักป้ายไม่ขายบังโมหนาวนี้ ฟุตบอลอินไซเดอร์เว็บฟุตบอลรายงานว่าลิเวอร์พูลจะไม่ขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกยาแก้ปวด ไม่ว่าจะได้ข้อเสนอเท่าไรในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนี้ เชื่อว่าเจ้าของทีมหงส์แดงจะปักป้ายไม่ได้มีไว้ขายหน้าสนามแอนฟิลด์ยามที่สโมสรจากซาอุดิอาระเบียพยายามเข้ามาติดต่อขอซื้อบังโม รายงานระบุว่ายังมีความสนใจในตัวกัปตันทีมชาติอียิปต์อย่างยิ่งจากทีมเงินถังแห่งตะวันออกกลางและอยากได้เข้าไปร่วมทีมในอนาคตอันใกล้ แต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีความต้องการตอบรับข้อเสนอใดๆสำหรับซาลาห์แม้ว่าตัวนักเตะอาจตัดสินใจผลักดันการย้ายสังกัดก็ตาม อัลอิตติฮัดเคยพยายามยื่นข้อเสนอกว่า สองร้อย ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อสตาร์วัย สามสิบเอ็ด ปีไปร่วมทีมในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์หลังข้อเสนอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์โดนปฏิเสธไป ซาลาห์มีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงทำผลงานโดดเด่นในซีซั่นนี้ยิงไปแล้ว สิบ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จาก สิบสาม เกมรวมทุกรายการ ลิเวอร์พูลน่าจับตาแมนซิตี้สเปอร์ไม่ง่ายส่องโปรแกรมพรีเมียร์ลีก หก นัดหน้า ห้า ทีมหัวแถว เทียบโปรแกรมพรีเมียร์ลีก หก นัดต่อไปของสเปอร์อาร์เซนอลแมนซิตี้ลิเวอร์พูลและแอสตันวิลล่า ห้า ทีมหัวตารางเห็นแล้วหงแดงได้ลุ้นเพราะมีหนักแค่เกมเยือนเรือใบสีฟ้าเท่านั้น ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ฟาดแข่งกันไปแล้ว สิบ นัดและการลุ้นแชมป์ก็สนุกเข้มข้นหลังท็อตแนมฮอสเปอร์นำเป็นจ่าฝูงมีอยู่ ยี่สิบหก คะแนนขณะที่อาร์เซนอลตามมาเป็นอันดับที่สองที่ ยี่สิบสี่ คะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนลิเวอร์พูลอยู่ที่สี่มี ยี่สิบสาม คะแนนตามด้วยแอสตันวิลล่า ยี่สิบสอง คะแนน สำหรับโปรแกรมเกมลีก หก นัดต่อไปของ ห้า ทีมนำมีดังนี้ หนึ่ง สเปอร์ หก พฤศจิกายนพบเชลซีรายการเหย้า สิบเอ็ด พฤศจิกายนพบวูฟแฮมตันรายการเยือน ยี่สิบหก พฤศจิกายนพบแอสตันวิลล่ารายการเหย้า สาม ธันวาคมพบแมนซิตี้รายการเยือน เจ็ด ธันวาคมพบเวสต์แฮมรายการเหย้า สิบ ธันวาคมพบนิวคาสเซิลรายการเหย้า สอง อาร์เซนอล สี่ พฤศจิกายนพบนิวคาสเซิลรายการเยือน สิบเอ็ด พฤศจิกายนพบเบอร์ลี่รายการเหย้า ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพบเบรนท์ฟอร์ดรายการเยือน สอง ธันวาคมพบวูฟแฮมตันรายการเหย้า ห้า ธันวาคมพบลูตันรายการเยือน เก้า ธันวาคมพบแอสตันวิลล่ารายการเยือน สาม แมนซิตี้ สี่ พฤศจิกายนพบบอร์นมัธรายการเหย้า สิบสอง พฤศจิกายนพบเชลซีรายการเยือน ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพบลิเวอร์พูลรายการเหย้า สาม ธันวาคมพบสเปอร์รายการเหย้า หก ธันวาคมพบแอสตันวิลล่ารายการเยือน สิบ ธันวาคมพบลูตันรายการเยือน สี่ ลิเวอร์พูล ห้า พฤศจิกายนพบลูตันรายการเยือน สิบสอง พฤศจิกายนพบเบรนท์ฟอร์ดรายการเหย้า ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพบแมนซิตี้รายการเยือน สาม ธันวาคมพบฟูแล่มรายการเหย้า หก ธันวาคมพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรายการเยือน เก้า ธันวาคมพบคริสตัลพาเลซรายการเยือน ห้า แอสตันวิลล่า ห้า พฤศจิกายนพบฟอเรสต์รายการเยือน สิบสอง พฤศจิกายนพบฟูแล่มรายการเหย้า ยี่สิบหก พฤศจิกายนพบสเปอร์รายการเยือน สาม ธันวาคมพบบอร์นมัธรายการเยือน หก ธันวาคมพบแมนซิตี้รายการเหย้า เก้า ธันวาคมพบอาร์เซนอลรายการเหย้า ไรอัน กราเฟนเบิร์กผู้ฉีกกฎมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลยุคเจอร์เก้น คล็อปป์ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso ไรอัน กราเฟนเบิร์กฉีกกฎสิ่งที่มิดฟิลด์ลิเวอร์พูลยุคเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่มีใครเคยทำได้มาเป็นเวลาอย่างน้อยสามปี ลิเวอร์พูลมองกราเฟนเบิร์กมาเป็นเวลานานพวกเขาลงมือล่าตัวหนแรกตอนซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง แต่คราวนั้นแคล้วคลาดกันแล้วปีต่อมาก็ไม่ปล่อยให้หลุดมือ เราได้เห็นไรอันเวอร์ชันที่เคยเล่นให้อาแจ็คเพียงแค่นั้นก็ถือว่าสร้างความประทับใจได้แล้วเป๊ปลินเดอร์มือขวาคล็อปกล่าวไว้ก่อนเกมคาราบาวคัพที่จะออกเยือนบอร์นมัธ เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่านักเตะที่มีความมั่นใจกับคนที่ไม่มีความมั่นใจนะถือว่าต่างกัน ผมไม่มั่นใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที่บาเยิร์นแต่เขากลับไม่ได้ลงเล่นมากเท่าไหร่และก็เสียความมั่นใจตามไปด้วย แต่ที่นี่เขาเข้ามาอยู่กับทีมในแบบที่มีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยม และเราก็รู้ดีว่าเขามีศักยภาพมากแค่ไหน เพราะเราอยากได้เขาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่กับอาแจ็คแล้ว จากบทวิเคราะห์ของ The Athletic ที่ออกมาตอนช่วงมีข่าวพัวพันตอนซัมเมอร์ฝ่ายสรรหานักเตะลิเวอร์พูลมองว่ากราเฟนเบิร์กมีความละม้ายคล้ายจีนี่เวนาดุมที่เคยรับบทบาทมิดฟิลด์หมายเลขแปดฝั่งซ้ายหงแดง ไวนาดุมย้ายมายังลิเวอร์พูลในฐานะกองกลางตัวรุกที่ฟอร์มเปรี้ยงปร้างกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แล้วเขาก็ถูกปรับเปลี่ยนเป็นกองกลางแบบเบอร์แปดในบทบาทที่ไม่ค่อยสร้างความคุกคามต่อผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่เพราะหน้าที่ของเขาเน้นไปที่การทำงานหนักตรงแดนกลางเสียมากกว่า ทำนองเดียวกันตลอดสี่เกมแรกของกราเฟนเบิร์กภายใต้สีเสื้อแดงเพลิงเขาไม่ได้พยายามจะยิงเลยสักครั้ง ตั้งแต่เกมเจอ แอล เอ เอส เค เลสเตอร์รวมถึงลงเป็นสำรองนัดพบเวสต์แฮมกับท็อตแนมฮอสเปอร์ อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปมากเมื่อตลอดห้านัดหลังสุดกราเฟนเบิร์กส่องทำสกอร์สิบเอ็ดครั้งทำได้สองประตูมียิงชนคานใส่ไบรตันอีกหนึ่งหนอีก เกมกับตูลูสประตูที่กราเฟนเบิร์กตามซ้ำดาบสองหลังดาร์วิน นูนเญซยิงพลาดนั้นแอนดรูบิสลีย์แห่งเว็บไซต์ ลิเวอร์พูล ดอท คอม บอกว่ากราเฟนเบิร์กกลายเป็นมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลคนแรกในรอบอย่างน้อยสามปีที่ยิงเข้ากรอบสี่ครั้งบนรายการฟุตบอลยุโรปนัดเดียว สถิติที่น่าสนใจยิ่งกว่าเมื่อพิจารณาว่ากราเฟนเบิร์กไม่เคยลงเล่นเต็มเกมเลยสักนัด หากเทียบสถิติต่อการเล่นเก้าสิบนาทีซึ่งจะไม่เหมือนกับค่าเฉลี่ยต่อเกมเขามีค่าเฉลี่ยซองทำประตู สามจุดสอง ครั้งเหนือกว่าที่เวอร์นาดุมเคยทำได้โดยแข้งดัตช์รุ่นพี่เคยทำเฉลี่ยสูงสุด หนึ่งจุดแปด ครั้งในฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีแรกกับสโมสร ส่วน สี่ ปีต่อมาตัวเลขอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสี่ ขณะเดียวกันกองหน้าอย่างนูนเยสมีค่าเฉลี่ย สี่จุดเก้าสอง ครั้ง ดิโก้โชต้า สามจุดห้าสาม ครั้ง ซึ่งทั้งคู่เป็น สอง คนที่มีค่าเฉลี่ยมากกว่า สามจุดสอง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีสำหรับการเล่นในพรีเมียร์ลีก ฮาวิเอลเลียตเป็นกองกลางที่มีค่าเฉลี่ยส่องทำประตูมากสุดในลีกที่ สามจุดหนึ่งสี่ ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ตามด้วยโดมินิค โซบอสไล สองจุดหนึ่ง และเคอร์ติส โจนส์ ศูนย์จุดเก้าหก เมื่อนำกราเฟนเบิร์กไปเปรียบเทียบด้านนี้กับมิดฟิลด์เมื่อซีซั่นก่อน เขามีตัวเลขเหนือกว่าทุกคน โดยนาบีเกต้าทำได้ สามจุดหนึ่ง ครั้ง เอลเลียต สองจุดศูนย์ ครั้ง โจน หนึ่งจุดสาม ครั้ง จอร์แดน เฮนเดอร์สัน หนึ่ง ครั้ง และเตียโก อัคันตาร่า ศูนย์จุดเจ็ด ครั้ง การเข้ามาของกราเฟนเบิร์กเป็นส่วนหนึ่งในการยกเครื่องแผงกลางที่ทำให้ตำแหน่งห้องเครื่องลิเวอร์พูลมีความอันตรายในเกมรุกมากกว่ารุ่นก่อน ตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องรอดูกันว่าสิ่งนี้จะยังไปได้สวยจนถึงท้ายที่สุดหรือเปล่า เพราะในมุมหนึ่งถือว่ารูปแบบมันตรงกันข้ามกับแบบฉบับของเจอร์เก้น คล็อปป์ แต่ทางกราเฟนเบิร์กสามารถทำได้ยอดเยี่ยมจนเหมือนเป็นร่างอัปเกรดของไวนาดุม เป็นเหมือนเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ของแข้งรุ่นพี่ร่วมชาติ สาเหตุที่ในช่วงที่ผ่านมาเราไม่ค่อยเห็นกองกลางของลิเวอร์พูลง้างเท้ายิงมากเท่าไหร่ รวมถึงมีจำนวนการทำประตูที่ไม่สูงมากนัก เป็นเพราะพวกเขามักจะฝากฝังการทำประตูเอาไว้กับแนวรุกเป็นส่วนใหญ่ โดยหน้าที่ของพวกมิดฟิลด์อยู่ตรงจุดอื่น เช่นการช่วยกันทำลายเกมฝั่งตรงข้าม ลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ เริ่มเป็นทีมที่คุ้นเคยกับการมีนักเตะทางกราบขวา ซึ่งมีศักยภาพแบบนักเตะหมายเลขแปด ที่เน้นไปทางเกมรุกมากขึ้น กราเฟนเบิร์กเองอาจต่างไปจากคนอื่นหลังได้รับคำแนะนำจากคล็อปในสนามซ้อม คุณได้เห็นกันแล้วว่าเขาปราดเปรียวมากแค่ไหนในพื้นที่สุดท้าย ทำได้ดีแค่ไหนกับการจับบอลจังหวะแรก และมีศักยภาพโดยรวมในการผ่านบอลจังหวะสุดท้ายดีแค่ไหน ผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาวดัตช์ว่าต่อ ความแตกต่างกันระหว่างทีมที่ดีและทีมชั้นนำคือเรื่องที่ว่าคุณครองเกมตรงแดนกลางได้ดีแค่ไหน และไรอันก็มีศักยภาพทุกอย่างที่เหมาะกับการเป็นเบอร์แปด แถมยังสร้างความอันตรายในกรอบเขตโทษ ผ่านทางการทำประตูได้ด้วย เขามีความมุ่งมั่นที่จะยิงประตูเองให้ได้เหมือนกัน ก่อนหน้าที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกในเกมกับ แอล เอ เอส เค คล็อปบอกให้เขาเล่นแบบมีอิสระและทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ โดยที่ต้องมีเหตุผลที่ดี แล้วหลังจากช่วงแรกๆ เขาเล่นตามใจตัวเองมากไปบ้าง แต่พักหลังมานี้กราเฟนเบิร์กเริ่มเข้าที่เข้าทางตามคำสั่งโค้ชมากขึ้น อิสระในการเล่นที่กราเฟนเบิร์กกำลังทำอยู่ในตอนนี้อาจจางหายไปในอนาคต เมื่อถึงเวลาที่คล็อปปลูกฝังปรัชญาการเล่นที่ต้องการลงไปในทีม แต่จนถึงตอนนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาถือว่าน่าพอใจมากๆ บางทีมันอาจเป็นเรื่องดีเลยก็ได้ที่คล็อปปล่อยให้เป็นกราเฟนเบิร์กอิสระแบบนี้ต่อไป และเขาได้โชว์เกมรุกอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง กราเฟนเบิร์กไม่ใช่ไวนาดุมคนใหม่ แต่จนถึงตอนนี้เขาทำผลงานได้ดีในแบบที่เหมือนกับจีนี่เวอร์ชันที่เพิ่มคุณภาพบางอย่างเข้าไปด้วย คุณไม่มีทางหาฟาบินโญคนใหม่ได้ ไม่มีทางหาโรเบโต ฟีร์มิโนคนใหม่ได้ ไม่มีทางเจอเฮนเดอร์สันคนใหม่ พวกเขาต่างก็เป็นนักเตะที่พิเศษ ในฐานะสตาฟคุณต้องดูว่าคุณภาพของนักเตะแต่ละคนเป็นยังไง ลองดูไรอันเป็นตัวอย่างก็ได้ เราสร้างพื้นที่และจังหวะการเล่นเพื่อที่คุณภาพของเราจะได้เฉิดฉายออกมา เพื่อที่พวกเขาจะได้สร้างความแตกต่างได้อยู่เสมอ เพื่อที่พวกเขาจะได้ลงไปและสนุกกับการเล่นฟุตบอลได้ เพราะคนที่มีความสุขจะเล่นได้ดีกว่าคนที่แค่ลงไปทำตามคำสั่งของคนเป็นโค้ชอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าฤดูกาลนี้เราเจอกับการผสมผสานกันที่ดีของเรื่องนั้น และมันเป็นเรื่องที่เยี่ยมมากๆ เราต้องพิสูจน์ถึงเรื่องนั้นในแต่ละวัน แต่เราต้องทำในแบบที่มีคุณค่า มีหลักการที่แน่วแน่ และสอดคล้องกับไอเดียของในอดีตด้วย สิ่งนั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนไป ลินเดอร์ปิดท้ายในการพูดถึงกราเฟนเบิร์ส หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ